งานงอกแล้ว ชมพู่เจอบุกแซะ เหมือนอยู่คนละโลก เล่นเอาทัวร์ลงไอจียับ เป็นประเด็นขึ้นมาหลังชมพู่อารยาได้โพสต์ภาพไลฟ์สไตล์เลิศๆตามแบบแม่ชม ของสายฟ้าพายุในอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่น July Dump Part 2 ซึ่งได้มีบรรดาแฟนๆ ต่างส่งอิโมจิหัวใจ ให้กับเจ้าตัวกันยกใหญ่ แต่ดันมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ เหมือนอยู่กันคนละโลกเลย ทำเอาบรรดาแฟนคลับทนอยู่เฉยไม่ไหวโผล่ตอบกลับแทนทันทีแบบรัวๆ โดยมีการระบุ เขาแค่ไม่ได้ออกมาพูด ก็แปลว่าเขาอยู่คนละโลกแล้วหรอ แล้วที่เขาช่วยโรงพยาบาลไป 5 ล้าน ช่วยคนในโลกเดียวกันกับเรา มันไม่มีความหมายแล้วหรอ แค่ต้องให้เขาออกมาพูดแค่นั้นหรอคะ ถึงจะเรียกว่าคนดี และน่าจะมากกว่า 5 ล้านแล้วครับ ขายเสื้อบริจาคโดยไม่หักต้นทุนไปเกือบ 500,000 บริจาคเครื่องสังเกตการเต้นของหัวใจเพิ่มอีก รวมถึงแจกข้าวกล่องในชุมชนคลองเตย และตามโรงพยาบาลที่ไม่เป็นข่าวอีก เขาไม่พูดแต่ลงมือทำเลย พวกที่พูดแต่ไม่เคยทำอะไรมีเยอะนะ คนละโลกจริงๆด้วย นั่นเองล่ะค่ะ